ครับผมก็จะมาสอนการหาไฟล์รูปที่เป็นพื้นหลังแบบโปร่งใสนะครับ ไฟล์ png นะครับ โดยการหาจาก Google นะครับ ผมจะยกตัวอย่างโดยการใช้เบราว์เซอร์ของ Opera ตัวนี้นะครับ ครับผมก็พิมพ์ค้นหา Kitty ผมยกตัวอย่างเป็นตัว Kitty แล้วกันนะครับ บางคนอาจจะตัดรูปไม่เก่งครับ ก็ใช้วิธีการหาไฟล์แบบพื้นหลังโปร่งใสแบบนี้ก็ได้นะครับ ครับผมก็ ไปค้นหารูปนะครับ อ่าฮะแล้วก็ถ้าเราต้องการหาแบบไฟล์พื้นหลังโปร่งใสให้กดที่เพิ่มเติมครับ ด้านบนมุมขวา แล้วก็เลือกที่เครื่องมือค้นหาครับ ก็ตรงนี้ครับกดตรงสีตรงนี้ครับ สีแล้วก็เลือกแบบภาพโปร่งใส นะครับผมมันก็จะหาภาพโปร่งใสมาให้แล้วครับ เราต้องการรูปไหนก็กด ไปที่รูปนะครับ อ่าฮะแล้วก็กดที่ไอคอนตรงสามจุดนี้ครับ เป็นตัวเลือก แล้วให้กดดูดูรูปภาพนะครับ อืมครับผม เวลาจะเซฟนะครับของของ เบราว์เซอร์ของ Opera นะครับ ให้กดค้างไว้ที่รูปแล้วกดบันทึกนะครับ โอเคครับผมแล้วก็เห็นไหมครับ มันจะเป็นไฟล์ png ตรงนี้ครับ เป็นภาพพื้นหลังโปร่งใสกดบันทึกได้เลย นะฮะ แค่นี้ครับผม ก็ต้องการกดเพิ่มก็ ดาวน์โหลดเพิ่มก็กลับไปที่หน้าเดิมครับ ก็เหมือนเดิมครับ กดที่รูป กดตัวเลือก กดดูรูปภาพ อันไหนโหลดนานก็ อ่าโอเคครับมาแล้ว ก็กดที่รูปไปเลยครับ กดค้างไว้ แล้วก็บันทึกภาพครับ ครับผม ก็ ดาวน์โหลดเรียบร้อยครับ เวลาดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ไฟล์มันจะไปอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ใช้แอป จัดการไฟล์ต่างๆ เข้าไปดูนะครับ มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของ เอส ดี card นะครับ ก็เลื่อนหาครับ โฟลเดอร์ดาวน์โหลดอยู่ไหน อืมนี่ครับ ดาวน์โหลด นี่ครับที่ที่ดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ครับ นะครับ เวลามันแสดงภาพในหน้าอย่างนี้ครับ จะเป็นพื้นหลังสีดำนะครับเนี่ยฮะ ครับผมก็ลองทำดูกันดูครับสำหรับคนที่ไม่ ตัดรูปไม่เก่งอย่างเงี้ยครับ หาไฟล์แบบนี้มันก็สะดวกเลยครับ ลองทำมาดูครับ